สำหรับคนที่อยากเรียนภาษาอังกฤษให้เก่งตั้งแต่เริ่มต้นนะคะ อาจจะแบบพื้นฐานภาษาอังกฤษไม่ดี เห็นหลายๆคนถามในอินเทอร์เน็ตว่าจะเรียนยังไงให้เก่ง นุชเองก็เป็นคนที่มีbackground มาจากโรงเรียนรัฐบาลนะคะ ก็ไม่ได้เรียนภาษาอังกฤษมาตั้งแต่เด็กๆ เพิ่งจะมาเรียนตอนอายุ 17 จริงๆ จังๆ วันนี้ก็เลยจะมาแนะนำเทคนิคที่นุชทำมาแล้วแล้วประสบความสำเร็จ คิดว่าประสบความสำเร็จนะ ให้ฟังว่าตอนนี้สามารถหางานต่างประเทศได้ แล้วก็อยู่สิงคโปร์มา 10 กว่าปีแล้วนะคะ ก่อนอื่นเขาบอกเลยว่าภาษาอังกฤษเปลี่ยนชีวิตนุชมากๆ เพราะฉะนั้นนุชก็เลยอยากจะมาแบ่งปันวิธีการเรียนสำหรับคนที่พื้นฐานน้อยเหมือนนุชตอนที่นุชอายุ 17 นะคะ ก็คือให้เริ่มต้นโดยการสะสมคำศัพท์ค่ะ ไม่ต้องห่วงเรื่อง grammar มากนะคะ เพียงแต่ต้องขยันฟังบ่อยๆ พอเราฟังบ่อยๆเนี่ยเรื่อง grammar มันก็จะค่อยๆเข้ามาเป็นธรรมชาติ ให้เรียนเหมือนเด็กน้อยนะคะ เด็กน้อยก็คือเริ่มอ้อแอก็พอมีคำพูดแบบกินนู่นนี่นั่นอะไรกับพ่อแม่ใช่ไหมคะ ภาษาอังกฤษก็เหมือนกันให้เรียนเหมือนเป็นภาษาของเราเอง แต่ก็อาจจะต้องเพิ่มในลักษณะการเรียนรู้ให้มากกว่าเด็กนิดนึง เพราะว่าเราไม่ได้มีพ่อแม่คุยภาษาอังกฤษกับเราทุกวันเนาะ เพราะฉะนั้นเราเองต้องเป็นพ่อแม่ทางภาษาอังกฤษของตัวเองก็คือต้องคุยกับตัวเองก่อนเป็นภาษาอังกฤษ โอเค ถ้าพื้นฐานไม่แน่นไม่เป็นไรเลย อย่าคิดอย่าพูดอย่างนี้ซ้ำๆว่าเราพื้นฐานไม่ดี มันก็พื้นฐานไม่ดีเหมือนกัน แต่ไม่แคร์ค่ะ ก็เน้นโฟกัสที่การสร้างคำศัพท์ 3 เดือนแรกที่นุชเรียนภาษาอังกฤษจริงๆ จังๆ ตอนอายุ 17 ก็คือเน้นในด้านการสร้างหรือการเพิ่ม vocabulary หรือเพิ่มคำศัพท์ของเรา อย่าเรียกว่าท่องศัพท์เลยนุชไม่ชอบคำว่าท่องศัพท์เนาะ แต่ให้เป็นการเรียนรู้คำศัพท์มากกว่า ในขณะเดียวกันก็ต้องหัดฟังนะคะ เพราะว่าถ้ามีแต่คำศัพท์แล้วไม่ได้ยินไม่ได้ฟังเราอาจจะออกเสียงผิดนะคะ ให้มี dictionary ไว้ใกล้ๆหมอนเลย ก่อนนอนอาจจะตั้งเป้าหมายไว้สัก 5 คำก่อนให้เป็นนิสัย เรียนวันละ 5 คำเนาะ แล้วก็อยากให้เป็นคำที่เราใช้บ่อยๆ คำที่เป็นประโยชน์ ไม่ใช่คำที่แบบเรียนไปก็ไม่ได้ใช้นะคะ เอาเป็นคำเกี่ยวกับชีวิตประจำวันง่ายๆก่อน เรียนสัก 5 คำ แล้วก็ออกเสียงให้ถูกต้องด้วย เพราะว่าถ้าเราออกเสียงแบบคนไทยเนาะ ไปเจอฝรั่ง เขาก็ฟังเราไม่รู้เรื่องอยู่ดีเนาะ แล้วจะทำยังไงให้ออกเสียงได้ถูกต้อง ถ้าเป็นหนังสือเนี่ยเราจะออกเสียงไม่ได้ เพราะมันเป็นแค่หนังสือใช่ไหมคะ อาจจะมีหนังสือไว้ใกล้ตัวเพื่อเรียนคำศัพท์เพิ่มเติม แต่การที่จะเข้าใจเรื่องการออกเสียงเนี่ย เราอาจจะต้องใช้ Google หรือใช้แอป Dictionary ต่างๆ ในการช่วยเหลือ เวลาที่นุชเรียนภาษาอังกฤษตอนอายุ 17-18 เนี่ย เรียนถึง 20 กว่าเลยนะคะ เรียนทุกวันเลย คือแบบไม่ได้เรียนแบบอ่านหนังสือ แต่เรียนให้มันเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตประจำวัน เวลามีคำศัพท์ใหม่ๆเนี่ยจะไม่ได้แบบมโนเองออกเสียงไงวะ อย่างนี้ใช่ไหมอะไรเงี้ย ก็จะเปิดเป็นเมื่อก่อนมี Talking Dict ใช่ไหมคะ เดี๋ยวนี้ Talking Dictionary ก็จะใช้กดกดกดเข้าไปแล้วก็ได้ยินเสียงใช่ไหม อันนี้สำคัญมาก คือเดี๋ยวนี้คงไม่ต้องใช้แล้ว เพราะว่ามันมีแอปมากมายที่มีฟังก์ชันเหมือนกัน เพราะฉะนั้นก็ให้กดฟัง ไม่ต้องกังวลเรื่องการ spelling มันไม่ fix ตลอดนะคะ เรื่องตัวสะกดภาษาอังกฤษเนี่ย มันมีการ เปลี่ยนแปลงบางอันก็ออกเสียงบ้างไม่ออกเสียงบ้าง เพราะฉะนั้นให้โฟกัสในการฟังกดฟังบ่อยๆ แล้วเราจะเห็น pattern ของมันว่าอ๋อ pattern ซ้ำๆอย่างนี้ออกเสียงอย่างนี้นะคะ แล้วก็เพิ่มคำศัพท์ให้มากที่สุด แล้วแบบประมาณว่า look around you อะไรแบบเนี่ยแถวบ้านมีอะไรบ้างเพดาน ceiling wall เนี้ย floor พื้น TV ไม่ใช่ทีวีนะ อะไรอย่างเงี้ย อะไรที่เราอยู่กับมันในชีวิตประจำวันของเราตลอดเวลาหยิบจับขึ้นมา charger ต้องรู้ว่าอันเนี้ยเป็นที่ชาร์จนะ mobile phone โทรศัพท์ หรือว่า Facebook YouTube อะไรอย่างเงี้ย ต้องรู้และออกเสียงได้ถูกต้องนะคะ แล้วที่สำคัญก็คือจะต้องดูหนังฝรั่งเยอะๆ นุชเสียตังเรียนภาษาอังกฤษเนี่ยแค่ประมาณ 3 เดือนแรกเท่านั้นเอง เดือนคอร์สละเป็นหมื่นเลยนะ แต่ว่าเป็นตัวต่อตัว เพราะฉะนั้นก็จะได้คุยบ่อยกับคุณครู แต่ว่าคุยมั่วมาก เพราะว่าตอนนั้นภาษาไม่มีพื้นฐานเลยเหมือนกัน ก็ปั้นปั้นเอาคำโปะๆเรียงๆกัน นึกตัวเองตอนนี้เราก็ยังขำอยู่ว่าตอนพูดอะไรออกไปเนาะ แต่ไม่เป็นไร ก็คือมันทำให้เราเกิดความกล้า พอเรามั่วแหละแล้วเราเอ้ย มันก็พอได้นี่หว่า ก็พอคุยกันรู้เรื่อง แล้วหลังจากนั้นเราเริ่มอยากถูกต้อง เราอยากเป๊ะขึ้น เราก็เริ่มเรียนหนังสือ grammar บ้าง เพื่อให้เข้าใจว่าสิ่งที่เราฟังอยู่มันคืออะไรนะ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับสำหรับคนที่ยังไม่มีพื้นฐานในภาษาอังกฤษ อย่าเรียกว่าพื้นฐานแย่หรือยังไม่มีอะไรที่เรายังไม่ได้ก็คือยังไม่รู้เท่านั้นเองนะคะ อย่าลืมเพิ่มคำศัพท์ทุกวันเรียนวันละ 5 คำ 10 คำก็ได้ก่อนนอน แล้วฟังภาษาอังกฤษตลอดเวลาหลีกเลี่ยงภาษาตัวเอง แล้วคุณจะเก่งภาษาอังกฤษแน่นอนค่ะ